เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเอง LEELAB คลิปวิดีโอนี้เราจะมากล่าวกันถึง rank หรือว่าระดับของอาวุธในโลกของสไลม์กันครับ เรื่องราวจะเป็นเช่นไรนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
世界の果てなんて知らないけれど、この手が届く場所へ守りたくて戦う理由一つ。
ระดับของอาวุธในที่นี้ครับยังรวมถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆที่อสูรหรือมนุษย์ในโลกแห่งนี้ใช้กันอีกด้วย ในต่างโลกที่ภัยคุกคามจากสงครามและการโจมตีของเหล่าอสูรนั้นเกิดขึ้นแทบจะทุกเวลา อาวุธที่มีคุณภาพจึงเปรียบเสมือนปัจจัยสี่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต อุปกรณ์ที่ดีจะสร้างความได้เปรียบให้กับผู้ใช้อย่างมาก เช่น เพิ่มพลังเวทมนต์ให้ผู้ใช้ หรือให้เอฟเฟกต์พิเศษบางอย่าง เช่น ต้านทานเวทมนต์ ต้านทานกายภาพ หรือต้านทานสภาพอากาศที่เลวร้าย อาวุธที่มี rank สูงกว่าย่อมที่จะสามารถทำลายอาวุธที่มี rank ต่ำกว่าได้ด้วย แต่ข้อนี้อาจจะขึ้นอยู่กับผู้ใช้ด้วยเช่นกัน เอาละถ้างั้นเรามาเข้าหัวข้อของคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับ rank ของอาวุธในระดับต่างๆ นอกจาก rank ของนักผจญภัยแล้ว อาวุธหรืออุปกรณ์เองก็มีระดับของ rank จำแนกกันออกไปอีกด้วย อุปกรณ์ต่างๆ มากมายปรากฏออกมาในเรื่องนี้เยอะแยะมากครับ คุณภาพของพวกมันก็แตกต่างกันมากเช่นกัน แม้อาวุธบางอันจะอยู่ใน rank เดียวกัน แต่คุณภาพก็ไม่ได้เหมือนกันหมดครับ อันนี้มีหลายปัจจัยครับ อาจจะขึ้นอยู่กับฝีมือของช่างตีดาบคนนั้น หรือวัสดุที่ใช้ในการผลิต ทุกอย่างล้วนทำให้เกิดความแตกต่าง ปัจจุบัน rank ของอาวุธในฉบับของ light novel จะมีอยู่ด้วยกัน 6 ระดับ rank ระดับที่ 1 normal grade หรือยุทโธปกรณ์ระดับทั่วไป อาวุธที่ผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนมาก โดยช่างตีเหล็ก เป็นยุทโธปกรณ์ทั่วๆไปที่มีขายอยู่ตามเมืองต่างๆ มันมีราคาถูกมากและคุณภาพค่อนข้างต่ำ โดยส่วนใหญ่ชาวบ้าน ไม่ก็นักผจญภัยมือใหม่นิยมใช้กันครับ อาวุธระดับทั่วไปยังมีให้เก็บแบบฟรีๆใน dungeon 100ชั้นของเทมเพรส ซึ่งมีอยู่มากมายในหีบสมบัติสีทองแดง rank ระดับที่ 2 Special Grade หรือยุทโธปกรณ์ระดับพิเศษ อุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่มีเวทมนต์ใส่ไว้อยู่ เป็นอาวุธที่สามารถปล่อยพลังเวทมนต์ออกทางอาวุธได้ หรือใช้เวทมนต์เคลือบอาวุธไว้ก็ได้เช่นกัน ซึ่งโดยปกติแล้วอาวุธ rank สูงขึ้นไปจะมีคุณสมบัติแบบนี้กันหมด อุปกรณ์ระดับพิเศษจะมีราคาแพงมาก แพงมากกว่าอุปกรณ์ระดับทั่วไปถึง 50 เท่า ส่วนใหญ่ใช้กันอย่างแพร่หลายในหมู่นักผจญภัย อาวุธระดับพิเศษยังมีให้เก็บแบบฟรีๆใน dungeon 100 ชั้นของเทมเพรส ซึ่งมีอยู่มากมายในหีบสมบัติสีทองแดง หรือหีบสมบัติสีเงินครับ rank ระดับที่ 3 Rare Grade หรือยุทโธปกรณ์ระดับ rare เป็นอุปกรณ์ที่ทรงพลังมากพอที่จะทำให้ rank ของนักผจญภัยนั้นเพิ่มขึ้นได้ ในโลกแห่งนี้ครับตอนนักผจญภัยอยู่แค่ rank C แต่ถ้าเขาสวมใส่อุปกรณ์ที่มีคุณภาพมากๆ rank ของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นไปถึง rank B หรือ B บวกได้เลย ยุทโธปกรณ์ระดับ rare ถือเป็นยุทโธปกรณ์ที่หาได้ยากมากๆนักผจญภัย rank A บางคนก็ยังไม่มีเลย หรือถ้ามีก็แค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ความสุดยอดของยุทโธปกรณ์ระดับ rare ก็คือ มันจะมีเป็นเซตเฉพาะของมันเอง ยุทโธปกรณ์ระดับ rare 1เซตจะประกอบด้วยดาบ เกราะอก เกราะแขน เกราะขาอะไรเท่านั้นครับ ถ้ามีครบเซตเนี่ยเอฟเฟกต์อุปกรณ์ก็จะแข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันอุปกรณ์ระดับ rare มีให้หาอยู่ใน dungeon 100 ชั้นของเทมเพสครับ อุปกรณ์ระดับ rare แบบเซตส่วนใหญ่จะถูกสร้างและออกแบบโดยกามหนึ่งในสามพี่น้องคนแคระอย่างเช่น อุปกรณ์ที่มอบให้กับปาร์ตี้ของเอลเลน แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ระดับ rare ที่ถูกใส่ไว้ใน dungeon คนสร้างจะเป็นคุโรเบ เช่น เซตอุปกรณ์ที่อยู่ในชั้นที่ 30 ของ dungeon เซตนี้ถูกเรียกว่า Ogre Series เซตนี้จะถูกสุ่มจากหีบสมบัติกล่องสีทอง ซึ่งจะมีอาวุธหลากหลายชนิดตามความถนัดของนักผจญภัย และความยากของมันก็คือ อาวุธจะถูกสุ่มเพียงอันใดอันหนึ่งจาก 5 ชนิด ได้แก่ axe ขวานยักษ์ sword ดาบใหญ่ bow ธนู saber ดาบยาว และ knife มีดสั้น ในส่วนของชุดเกราะก็จะถูกสุ่มเพียงอันใดอันหนึ่งจาก 5 ชนิดเช่นกัน ได้แก่ helm หมวกเกราะ blade เกราะอก gauntlet ถุงมือเกราะ เลกกิ้งเกราะส่วนขา boots รองเท้าเกราะ ในเซตนี้จะไม่มีโล่ครับ ส่วนจะสุ่มได้อะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวง อาวุธในเขาวงกตเองก็ใช่ว่าจะ drop ออกมาทุกครั้ง ริมรู้ตั้งค่ายุทโธปกรณ์ระดับ rare มีโอกาส drop จากหีบสมบัติสีทอง ซึ่งมีบอสคอยคุ้มกันอยู่เพียงแค่ 2%เท่านั้นครับ เรียกว่า rare สมชื่อเลย ในปัจจุบันก็มีนักผจญภัยได้กันไปหลายคนอยู่ครับ rank อันดับที่ 4 Unique Grade หรือยุทโธปกรณ์ระดับ unique เป็นอาวุธที่หายากมากๆ ผู้ที่ครอบครองอาวุธระดับ unique โดยส่วนใหญ่จะเป็นระดับหัวหน้า หรือไม่ก็ผู้มีอิทธิพล แน่นอนว่าเป็นอาวุธที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมและแข็งแกร่งมากๆ อีกทั้งยังมีเวทมนต์หรือเอฟเฟกต์เฉพาะตัว อาวุธระดับ unique ยังมีจุดเด่นตรงที่ความสวยงาม ซึ่งมักจะนำมาจัดแสดงในร้านตีอาวุธนั้นๆเพื่อเป็นการโฆษณา หรือบางตระกูล อาวุธระดับ unique ก็นำมาเพื่อเป็นของสืบทอดของวงตระกูลต่อไป ถ้านำมันมาวางขาย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งยุทโธปกรณ์ที่มีราคาแพงมาก และส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีขายกัน แต่ว่าอาวุธระดับ unique ยังมีให้เก็บไปฟรีๆใน dungeon 100 ชั้นของเทมเพลส ส่วนใหญ่จะ drop อยู่ในหีบสมบัติสีทอง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ระดับ unique ที่โผล่มาในเรื่องได้แก่ ชุดอุปกรณ์ของยอมที่ริมูรุมอบให้ ยุทโธปกรณ์ที่กลุ่มของเพกาซัสไนท์ของอาณาจักรคนแคระสวมใส่ กูเรน ดาบคาตานะรุ่นก่อนของเบนิมารุ หอก Vortex Spear หอกแห่งวังวนของกาบิรุที่ได้รับสืบทอดมาจากพ่อของเขาอาบิล อุปกรณ์ซีรีส์มิโนทอร์หาได้จากหีบสมบัติหลังจากที่เอาชนะบอสชั้นที่ 50 ใน dungeon ได้ อาวุธระดับ unique ซีรีส์มิโนทอร์ในชั้นที่ 50 จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ชิ้น นั่นคือมินอสบาดิส ขวานศึกมนุษย์มารศีรษะวัว กับมินอสไทรเดน หอกศึกมนุษย์มารศีรษะม้า ขึ้นอยู่กับดวงของนักผจญภัยครับว่าจะได้ชิ้นไหน ธีมของซีรีส์นี้ออกแบบมาให้เข้ากับบอสชั้นที่ 50 ของเขาวงกตอย่างโกโซรุและเมซุรุครับ Curse Sword ดาบแห่งความแค้นของอันเบิร์ตก็ถือว่าอยู่ในระดับ unique มันเป็นดาบมือเดียวที่จะดูดกลืนพลังชีวิตของสิ่งมีชีวิตโดยรอบ และเปลี่ยนเป็นพลังโจมตี เป้าหมายของมันยังรวมถึงตัวของผู้ครอบครองดาบอีกด้วย แต่เพราะอันเบิร์ตเป็นวิญญาณคนตาย ดาบเล่มนี้เลยไม่มีผล เกราะของอัลเบิร์ตอย่าง Curse Mail เกราะแห่งความอาฆาตเองก็เป็นเกราะที่เสริมพลังป้องกันให้กับผู้ใช้อย่างมหาศาล แต่ก็แลกมาด้วยการสูบพลังงานชีวิตของผู้ใช้ แต่เพราะอันเบิร์ตเป็นวิญญาณคนตาย เกราะชิ้นนี้เลยไม่มีผลกับเขา ยุทโธปกรณ์ระดับ unique ทั้งสองชิ้นของอัลเบิร์ตยังมีความร้ายกาจมากต่อผู้ท้าทายใน dungeon rank ระดับที่ 5 Legend Grade หรือยุทโธปกรณ์ระดับตำนาน เป็นอาวุธที่สร้างมาจากเหล็กกล้ามนตรา เมื่ออาวุธเหล่านี้ซึมซับแก่นเวทที่มีความเข้มข้นสูงเป็นเวลาหลายร้อยปีถึงหลายพันปี มันก็จะพัฒนาเป็นระดับ Legend นี่คือเงื่อนไขสำหรับอาวุธระดับ Legend อาวุธระดับนี้จึงปิดไม่เปิดเผยสู่สาธารณะด้วยความสามารถของอาวุธระดับนี้จำเป็นต้องใช้ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น เพราะเป็นอาวุธระดับที่หากชักออกมาจากฝักแล้ว เมืองทั้งเมืองก็อาจจะพังทลายเสียหายไปได้ อาวุธระดับ Legend ที่ปรากฏออกมาในปัจจุบันได้แก่ ทวนวงเดือนพยัคฆ์ขาวมังกรฟ้า ทวนอันนี้เป็นของอดีตจอมมารคาริออน ทวนเล่มนี้จะอยู่ในระดับ Legend เขาใช้มันตอนที่ต่อสู้กับจอมมารมิลิม มูนไลท์เรเปียแสงจันทราของฮินาตะ เป็นอาวุธระดับ Legend ที่มีความสามารถสุดโกงอย่าง มอบความตายอันแน่นอนแก่ศัตรูในการโจมตีครั้งที่ 7 อาวุธระดับ Legend อันอื่นๆ โดยส่วนใหญ่แล้วเหล่าวีรชนจะมีกันนะครับ แต่อาวุธระดับนี้ในจักรวรรดิตะวันออกก็จะขึ้นชื่อมากกว่า เพราะมีการผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็น Legend ของจริงหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่เหล่าองครักษ์ของจักรวรรดิตะวันออกจะมีกัน Rank ลำดับที่ 6 Mythical God Grade หรือยุทโธปกรณ์ระดับตำนานเทพ อาวุธ rank นี้คนส่วนใหญ่จะคิดว่ามันเป็นแค่ตำนานนิทานปรัมปราเท่านั้น แต่ช่างตีดาบชั้นยอดต่างเชื่อว่ามีอยู่จริง มันคืออาวุธที่เปี่ยมไปด้วยพลังของทวยเทพ อาวุธระดับตำนานเทพจะมอบพลังให้แก่ผู้ที่มันยอมรับเท่านั้น และเมื่ออาวุธยอมรับในตัวผู้ใช้ มันจะเปลี่ยนรูปร่างให้เหมาะสมกับเจ้าของคนนั้นๆ อาวุธระดับตำนานเทพที่ปรากฏออกมาในเรื่องได้แก่ ดาบเทนมะ อสุราสวรรค์ของมิลิม ดาบที่ฟาดฟันปีศาจและจอมมารมาแล้วมากมาย ไนโรดดาบของจอมมารลูมินัสวาเลนไทน์เป็นชื่อดาบที่ตั้งตามพระราชวังของเธอที่ถูกเวโรราทำลายไปเมื่อ 2,000 ปีก่อน เฟรมพิล่า ดาบเพลิงศักดิ์สิทธิ์ของจอมมารเลออนครอมเวล ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่เลออนเคยใช้สมัยที่ยังเป็นผู้กล้า ดาบดำโชคุโตะของริมูรุ หลังจากที่ซึมซับเกณฑ์เวทของริมูรุ ดาบดำโชคุโตะเล่มนี้ที่คุรุเบตีให้ ก็พัฒนากลายเป็นดาบระดับตำนานเทพในที่สุด ดาบทรูธดาบยาวแห่งเจตนาของแกรนเบลโรโซ เป็นอาวุธระดับตำนานเทพที่แกรนเบลเคยใช้สมัยที่ยังเป็นผู้กล้า ดาบเรเปีย ลักษณะคล้ายมูนไลท์แต่มีใบดาบสีดำของคุโรโนอา แม้จะยังไม่เปิดเผยชื่อ แต่ก็จะอยู่ในระดับตำนานเทพเช่นกัน และนี่คือดาบระดับตำนานเทพที่ปรากฏออกมาในนิยายแปลไทยนะครับ ในหัวข้อต่อไปจะเป็นเรื่องของวัสดุในการสร้างอาวุธแต่ละ rank ขึ้นมาครับ ซึ่ง rank ของอาวุธก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบในการใช้สร้างด้วย วัตถุดิบอย่างแรก ชิ้นส่วนของอสูร ชิ้นส่วนอวัยวะของอสูรสามารถที่จะเอามาสร้างเป็นอาวุธได้นะครับ เช่นเขี้ยว เล็บ กระดูก หรือชิ้นส่วนอื่นๆ ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆให้กับอาวุธได้ เช่น ชุดเกราะของยอมก็สร้างมาจากโครงสร้างของไนท์สไปเดอร์ ไอ้เจ้าอสูรแมงมุมที่รูปร่างคล้ายกับปูที่กบตาถล่มแล้วไว้ต้มกินนะครับ คาริสชิลโล่วังวนวายุคลั่งก็สร้างมาจากเกล็ดของคาริมดิส ซึ่งก็มีเอฟเฟกต์ที่ช่วยต้านทานการโจมตีทางกายภาพและเวทมนต์ นอกจากนี้ยังมีอาวุธอื่นๆอีกมากมายที่สร้างขึ้นมาจากชิ้นส่วนของอสูร วัตถุดิบอย่างที่2 Magic Steel หรือเหล็กกล้ามนตรา ต้องขอประชาสัมพันธ์สักครู่นะครับ ในนิยายเล่มก่อนๆในฉบับแปลไทยเนี่ยเขาจะแปลว่าโลหะเวทครับ ซึ่งปัจจุบันในนิยายเล่มที่2เนี่ยก็ได้มีการประกาศจากสำนักพิมพ์ว่าจะเปลี่ยนคำศัพท์ใหม่เป็นเหล็กกล้ามนตราแทน สาเหตุก็มาจากคันจิในภาษาญี่ปุ่นที่มันซับซ้อนนั่นเอง ซึ่งข้อมูลนี้ก็เด่นชัดมากขึ้นครับ เพราะในฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะแปลว่า Magic Steel ซึ่งคำว่า Steel ในที่นี้เนี่ยแปลว่าเหล็กกล้านั่นเอง ผมเลยขอบอกท่านผู้ชมไว้ณตรงนี้เลยครับว่าโลหะเวทเปลี่ยนเป็นเหล็กกล้ามนตราแล้ว เหล็กกล้ามนตราถือเป็นเหล็กที่หายากมากๆ ในเทมเพลสเหล็กกล้ามนตรานั้นเกิดขึ้นมาจากหินแร่โลหะที่ไฮออกแห่งภูมิภาคเทือกเขานำมาแปรรูปโดยการให้มันดูดซับเกล็ดเวทที่เวลราปล่อยออกมา ซึ่งโลหะพวกนี้ครับเก็บอยู่ในโรงงานเก็บแร่แปรรูปชั้นที่ 92 ใน dungeon ซึ่งมันก็แปรสภาพไปตามธรรมชาติ และพัฒนาเป็นเหล็กกล้ามนตราในที่สุด ในเทมเพลสได้ผลิตเหล็กชนิดนี้ออกมาเป็นจำนวนมาก อาวุธยุทโธปกรณ์ในเทมเพลสก็สร้างขึ้นมาจากเหล็กชนิดนี้ทั้งหมด คุณภาพของอาวุธในประเทศของริมูรุจึงดีกว่าของประเทศอื่นๆ อีกทั้งเหล็กกล้ามนตรายังมีค่าเทียบเท่ากับทองคำ แถมยังมีอุปสงค์มากกว่าแร่เหล็กอย่างที่ไม่ติด นี่ยังเป็นสินค้าที่ฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกต่างจับตามอง วัตถุดิบอย่างที่ 3 มิทริล เจ้ามิทริลครับเป็นสินค้าสั่งทำพิเศษที่ผสมแร่เงินเข้ากับเหล็กกล้ามนตรา ความพิเศษของมันก็คือจะมีธาตุศักดิ์สิทธิ์อยู่ ซึ่งอาวุธที่สร้างจากมิทริลจะสามารถสร้างความเสียหายต่ออสูรประเภท undead หรือวิญญาณคนตายได้ ซึ่งอาวุธใน dungeon ในเทมเพสก็มีการใช้มิทริลสร้างขึ้นมา ถือเป็นอาวุธที่ใช้แก้ทางอสูรประเภทวิญญาณได้ดีเลย แต่น่าเสียดายที่มันใช้ไม่ได้ผลกับบอสในชั้นที่ 70 อย่างอดันแมนและอัลเบิร์ต วัตถุดิบอย่างที่ 4 โอริคันคุม ทองเหลืองศักดิ์สิทธิ์ มันคือโลหะผสมชนิดพิเศษที่ทำขึ้น โดยการผสมทองลงในเหล็กกล้ามนตรา แล้วฉีดเกณฑ์เวทเข้มข้นกว่าปกติใส่เข้าไป ริมรุสนใจในโลหะหายากอย่างทองคำมากครับ เลยคิดจะสร้างของทดแทนขึ้นมา ซึ่งมันก็คือโอริคันคุมนี่แหละ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก โอริคันคุมนี้ไม่เพียงแค่ความแข็งแกร่งทนทาน แต่มันคือสุดยอดโลหะที่พื้นผิวทั้งหมดเหนือชั้นกว่าเหล็กกล้ามนตราเสียอีก แต่ข้อเสียก็คือผลิตออกมาได้น้อยมาก ซึ่งโอริคอนคุมส่วนใหญ่จะใช้ผสมกับร่างเทียมอย่างโฮมอนครุสเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งนั่นเอง วัตถุดิบอย่างที่ 5 เหล็กเทพฮิฮิอิโรคาเนะสุดยอดโลหะ มันเป็นโลหะในตำนานที่ช่างตีดาบส่วนใหญ่คิดว่าคงเป็นแค่ตำนานไม่มีอยู่จริง มันมีคุณสมบัติที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงชั่วนิรันดร์สุดยอดโลหะที่มีปฏิกิริยาตีกลับคลื่นทุกธาตุด้วยความที่หักเหแสงออกไปได้โดยไม่สะท้อน สีเหล็กเลยเป็นสีดำสนิท แม้แต่วิเคราะห์ประเมินระดับสูงของริมูรุก็ไม่ประเมินได้ เหล็กเทพฮิฮิอิโรคาเนะจะตอบสนองต่อพลังเวทของผู้ถือครองเท่านั้น เมื่อส่งพลังเวทเข้าไปในตัวดาบ เหล็กสีดำจะทอประกายแสงสีรุ้งออกมา คุณสมบัติที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตลอดกาลนั่นหมายความว่ามันจะไม่มีวันพังเด็ดขาด และนี่คือทั้งหมดของข้อมูลระดับแรงของอาวุธในคลิปวิดีโอนี้ครับ เอาเลยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป bye bye ครับผม
So just don't get overwhelmed and you'll make it out, then you'll be just fine. I promise you don't have to worry about a thing. Don't let it break you down, you got me by your side. And when you feel the difference, it'll be night and day. Night and day.